สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ หนึ่ง ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ สาม นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ สี่ จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ ห้า นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ หก ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆครับนั่นคือ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ในบริบทของการดูแลสุขภาพ Healthcare ซึ่ง ไอ โอ ที ไม่เพียงแค่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันเท่านั้น แต่ยังนำมาใช้ในการติดตามและดูแลสุขภาพของผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมาดูการประยุกต์ใช้ ไอ โอ ที ในการตรวจสอบผู้ป่วยในหลากหลายรูปแบบครับ ในสไลด์แรกนี้เราจะพูดถึงการตรวจสอบผู้ป่วยระยะไกล หรือ Remote Patient Monitoring ครับ อุปกรณ์ ไอ โอ ที สามารถรวบรวมข้อมูลสุขภาพจากผู้ป่วยเช่นอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิต หรืออุณหภูมิ โดยที่ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปยังแพทย์ หรือระบบซอฟต์แวร์ที่สามารถทวิเคราะห์และแจ้งเตือนเมื่อมีความผิดปกติตัวอย่างเช่น หากเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าผู้ป่วยมีอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติแพทย์ จะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อดำเนินการตรวจสอบทันที ถัดมาเราจะพูดถึงการใช้ ไอ โอ ที ในการตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดหรือ Glucose Monitoring ครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานการตรวจสอบระดับน้ำตาลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่การตรวจสอบด้วยตนเองมักจะไม่สะดวก และอาจไม่สามารถตรวจพบความผันผวนของระดับน้ำตาลได้อย่างต่อเนื่องอุปกรณ์ ไอ โอ ที จึงเข้ามาช่วยในการตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดโดยอัตโนมัติ และสามารถแจ้งเตือนผู้ป่วยเมื่อมีความผิดปกติ การออกแบบอุปกรณ์ ไอ โอ ที สำหรับการตรวจสอบระดับน้ำตาลนี้ ต้องคำนึงถึงขนาดที่เล็ก และประสิทธิภาพ การใช้พลังงานเพื่อไม่ให้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย ในสไลด์นี้เราจะมาดูการใช้ ไอ โอ ที ในการตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจครับ การตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจอย่างต่อเนื่องมีความสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาหัวใจ อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ใช้สำหรับตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจสามารถทำงานได้ โดยไม่ต้องผูกติดกับเครื่องแบบมีสาย ทำให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และยังคงได้รับการตรวจสอบสุขภาพของตนเองอย่างต่อเนื่อง เรื่องสุขอนามัยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในสถานพยาบาลครับ สไลด์นี้จะพูดถึงการใช้ ไอ โอ ที ในการตรวจสอบสุขอนามัยของมือ อุปกรณ์ ไอ โอ ที สามารถเตือนผู้ปฏิบัติงานและผู้ป่วยให้ล้างมือเมื่อเข้าสู่ห้องในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อโรค แม้ว่าจะไม่สามารถล้างมือให้โดยอัตโนมัติได้ แต่อุปกรณ์นี้ช่วยลดอัตราการติดเชื้อในโรงพยาบาลได้อย่างมาก การติดตามสุขภาพจิตเป็นอีกหนึ่งการประยุกต์ใช้ ไอ โอ ที ที่น่าสนใจครับ อุปกรณ์ ไอ โอ ที สามารถรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเช่นอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิต เพื่อทำการประเมินสภาพจิตใจของผู้ป่วย นอกจากนี้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่มีความสามารถสูง ยังสามารถติดตามอารมณ์ของผู้ป่วยได้ผ่านการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของดวงตาเป็นต้น สุดท้ายครับเราจะมาพูดถึงการใช้ ไอ โอ ที ในการเฝ้าระวังโรคพาร์กินสัน ซึ่งเป็นโรคที่ต้องการการติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์ ไอ โอ ที สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันได้อย่างละเอียด ทำให้แพทย์สามารถประเมินและปรับการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องให้ผู้ป่วยใช้เวลานานในโรงพยาบาล หนึ่งในกรณีที่สอดคล้องกับเนื้อหาเกี่ยวกับ smart car คือกรณีของบริษัท Cruise ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ General Motors จี เอ็ม ที่พัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติสำหรับการให้บริการขนส่งสาธารณะ Cruise ได้นำรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบไร้คนขับมาลองใช้ในเมืองต่างๆ เช่นซานฟรานซิสโกรถยนต์ของ Cruise ใช้เทคโนโลยีเรดาร์กล้องและเรดาร์เพื่อสร้างแผนที่สภาพแวดล้อมรอบตัวแบบเรียลไทม์ ทำให้รถสามารถขับเคลื่อนไปในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นได้อย่างปลอดภัย การให้บริการขนส่งด้วยรถยนต์อัตโนมัติไม่เพียงแค่ช่วยลด แต่จำนวนคนขับที่จำเป็นในระบบขนส่งสาธารณะแต่ยังช่วยลดความเสี่ยง จากอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ด้วย อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ Aurora Innovation ซึ่งเป็นบริษัทที่เน้นพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติสำหรับยานพาหนะหลายประเภท ไม่เพียงแค่รถยนต์ส่วนบุคคล แต่ยังรวมถึงรถบรรทุกที่ใช้ในการขนส่งสินค้า Aurora ได้ร่วมมือกับบริษัทขนส่งหลายแห่ง เช่น FedEx ในการพัฒนารถบรรทุกอัตโนมัติ ที่สามารถขนส่งสินค้าได้ โดยไม่ต้องมีคนขับการใช้รถบรรทุกอัตโนมัติไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการขนส่งแต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนด้วย เนื่องจากระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ สามารถประมวลผลข้อมูล จากเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่บนรถเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้ง Cruise และ Aurora Innovation แสดงให้เห็นถึงการใช้เทคโนโลยีรถยนต์ อัจฉริยะในการพัฒนาอุตสาหกรรม การขนส่ง และลดปัญหาการจราจรในเมืองการพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งแต่ยังช่วยลดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางอีกด้วย smart car หรือรถยนต์อัจฉริยะกำลังเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการขนส่งสาธารณะ และการขับขี่ส่วนบุคคลรถยนต์เหล่านี้สามารถขับเคลื่อนโดยใช้ระบบอัตโนมัติที่ควบคุม โดยเซ็นเซอร์ และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ตัวอย่างเช่น Tesla ที่พัฒนาระบบ Autopilot ซึ่งใช้กล้องและเรดาร์ในการตรวจจับสภาพแวดล้อมรอบตัวรถ เพื่อช่วยในการขับขี่อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมี Waymo ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Google ที่ใช้ระบบเรดาร์เพื่อสร้างแผนที่สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ และพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่สามารถเดินทางในเมืองที่ซับซ้อนได้ นอกจากการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติสำหรับผู้ขับขี่ส่วนบุคคลแล้ว ยังมีบริษัทอย่าง Cruise และ Aurora Innovation ที่มุ่งเน้นการพัฒนารถยนต์และรถบรรทุกอัตโนมัติสำหรับการขนส่งสาธารณะ และการขนส่งสินค้าการใช้รถยนต์และรถบรรทุกอัตโนมัติ ในลักษณะนี้ไม่เพียงช่วยลดจำนวนพนักงานขับรถที่จำเป็นแต่ยังช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ และเพิ่มความปลอดภัยในการขนส่ง แม้ว่าการพัฒนารถยนต์อัจฉริยะจะมีศักยภาพสูงแต่ก็ยังมีประเด็นด้านจริยธรรม และความปลอดภัยที่ต้องพิจารณาเช่น การตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือการป้องกันการแฮ็กข้อมูลจากระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เทคโนโลยีเหล่านี้ ยังต้องพัฒนาต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัย และการยอมรับจากสังคม Smart Car ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพัฒนาทางเทคโนโลยีแต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และวิธีการขนส่งในอนาคต จากที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ เราจะเห็นว่า ไอ โอ ที มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสุขภาพระยะไกลการติดตามระดับน้ำตาล ในเลือดหรือแม้แต่การดูแลสุขอนามัย ในโรงพยาบาลเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพแต่ยังช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้อย่างมาก
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ